ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เมื่อกี้แวะเวียนไปให้พวกเรารู้ตัวตนของเรานะเราอยู่ในประเทศประชาธิปไตยการออกเสียงเลือกตั้งเป็นเรื่องสำคัญ แล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแลประเทศดูแลเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศ นะครับ ก็พอเราดูแลเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศเราก็ต้องระมัดระวังการวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าใครที่ขึ้นมาจากการเลือกตั้งแล้วมาเป็นคนปกครองรับใช้ประชาชนนะครับ เพราะถ้าเราไปว่าคนที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยครับ มันเท่ากับว่าตัวเองว่าประเทศตัวเองมันด้อยค่าประเทศเลยนะ ก็ อดทนเอาครับอีกสี่ปีเลือกใหม่ นะเลือกผิดคนอีกสี่ปีเลือกใหม่ไม่เป็นไร นะ แต่อย่าขนาด ออกมาเดินถนนเผาบ้านเผาเมืองก็ไม่ได้อดทนหน่อยอดทนหน่อยนะ ผมว่าอย่างนั้นนะคิดตามฝรั่งอ่ะฝรั่งมันสอนผม แต่ตอนนี้ฝรั่งก็โอ้โหอะไรวะ ฝรั่งก็ไม่ธรรมดาเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วตอนนี้มีข้อมูลอันหนึ่งซึ่ง อาจจะเป็น fake news หรือไม่ fake ก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็ ว่ากันไปเรื่อยๆผมก็เช็คดูต้นฉบับภาษาอังกฤษก็ น่าไว้วางใจได้นะ ก็อ้าว ฟังไว้แล้วกันแต่ก็เป็นความรู้ที่น่าฟัง คืออันเนี้ยเป็นข้อเขียนของคนที่ ต่อต้านการฉีดวัคซีน Messenger อาร์ เอ็น เอ พูดตรงไปตรงมานะ เขาขึ้นมาเขาบอกขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน Messenger อาร์ เอ็น เอ ไม่ได้ฉีดวัคซีน นับว่าคุณฉลาด แล้วก็มาว่าอย่างครับ เขาบอกว่า หนึ่งในอเมริกาข่าวเนี่ยเราไม่ค่อยได้รู้กันก็คือ อย.อาหารและยาของอเมริกาแพ้คดีกับประชาชนครับ คือประชาชนฟ้องบางบริษัทใหญ่ตัว Pfizer BioNTech เนี่ยครับ ให้เปิด เปิดเผยข้อมูล เกี่ยวกับผลข้างเคียงของการใช้ยา Messenger อาร์ เอ็น เอ ปรากฏว่าข้อมูลพวกนี้ ถูกบันทึกไว้เป็นเอกสารเก้าหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับ เสร็จแล้วเครือข่ายข้อมูลเขามีเลยนะ ยู เอส หนึ่งหกแปด สอง สองศูนย์สองสอง ขีดศูนย์สาม ขีดศูนย์ห้า ศูนย์สอง โคลอนหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วเขาก็มีเลย เป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะ เป็นคำตัดสินของศาล นะ ที่ ระบุให้ไฟเซอร์ ต้องรายงาน ผลการวิจัย การใช้วัคซีน Messenger อาร์ เอ็น เอ ซึ่งตามจริงนะครับ จะบอกได้เมื่อปีปีพศสองพันแปดสิบห้านู่น สองพันแปดสิบห้า ก็คือว่า ไอ้ของผลการทดลองพวกนี้นะต้องรออีกห้าสิบปีถึงจะบอกได้ใช่ไหม นะครับทีนี้ ก็มีองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรก็เหมือนกับ เอ็น จี โอ ประเทศไทยนี่แหละนะครับ ชื่อ พี เอส พี เอ็ม พี ที ฟ้อง อาหารและยา ในเขต Northern District of Texas นะ ในเดือนกันยายนปีที่แล้ว โดยตั้งคำถาม เอฟ ดี เอ ที่เนี่ย ว่าท่านได้ปกปิดข้อมูล เกี่ยวกับผลข้างเคียงของของการใช้วัคซีน ที่ทำต่อมนุษย์โดยเฉพาะยาของบริษัทไฟเซอร์ ทีนี้พอฟ้องไปบอกคือฟ้องให้เปิดข้อมูล อย.อเมริกาบอกเฮ้ยกฎหมายเขาบอกว่าข้อมูลพวกนี้ต้องเก็บไว้อย่างน้อย ห้าสิบห้าปีจึงจะเปิดได้ นะ เจ้าข้อพิพาทนี้ก็มีจาก ในสา ในสาธารณะมันหลุดบ้างอะไรมั่งแต่ว่า หลังจากนั้นครับปรากฏว่าศาลพิพากษา ให้อย.อเมริกาเปิดเผยข้อมูลก่อนห้าสิบห้าปี นะเป็นครั้งแรกเลย ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกฮะหลายครั้งแต่ครั้งนี้ ข้อมูลในการทดลองการวิจัยของ Messenger อาร์ เอ็น เอ ถูกบังคับให้เปิดเผย ผลข้างเคียงของวัคซีน คือจะวัคซีนที่ใช้เนี่ย มีผลข้างเคียงอะไรมั่ง บอกมา ประชาชนอยากรู้นะ พอออกมาท่านก็ต้องรู้นะไอ้วัคซีนเนี่ย เวลาฉีดทดลองกับคน สุขภาพดีนะ ก็มาฉีด บางคนอาจจะไม่ใช่แพ้วัคซีนอาจจะเป็น เป็นอยู่แล้วอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่า พอผลมาออกนี้ครับผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนครั้งแรก นะครับ อ้าว อันที่หนึ่งก็เป็นพวกลูปัสผิวหนังเฉียบพลัน ที่เป็นแบบเอ่อ โรคพุ่มพวง เป็นผื่นวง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 เลยนะครับ โรคไข้สมองอักเสบเฉียบพลัน มีอาการบาดเจ็บที่ไตแบบเฉียบพลัน acute นะครับ ว่าเฉียบพลันที่ฝรั่งเขาใช้คำว่า acute จอประสาทตาอักเสบ นะครับ มีอาการหัวใจ ล้มเหลว มีอาการระบบการหายใจล้มเหลว มีอาการอักเสบบริเวณฉีด มีอาการชัก มีผมร่วงเป็นบอบเป็นหย่อมๆเป็นกลมๆนะ แล้วที่ชัดๆก็มีอาการช็อก คือช็อกนี่หมายความว่าฉีดแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราระหว่างนั่งอยู่ช็อกเลย มีอาการช็อกของผู้หญิงตั้งครรภ์ มีโรคโลหิตจางด้วยนะครับ มีลิ่มเลือดมาก ผิดปกติ มีอาการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ หอบหืดมากขึ้น หลอดลมเกร็งตัวหัวใจหยุดเต้นหัวใจล้มเหลวอันนี้มาเลยครับ รู้สึกแน่นหน้าอก สำลักบ่อยๆนะครับ กรวยไตอักเสบเรื้อรัง นะครับ เป็นลูปุสลูปัส ที่ผิวหนังแบบที่เป็นเห่อลมพิษนะนะ แล้วก็ อันหนึ่งไม่ลูปุสแต่เป็นลมพิษที่เกิดขึ้นเองแบบเรื้อรัง มีโลหิตจาง นะครับ มีอาการลำไส้ใหญ่บวม มีเบาหวาน มีการกำเริบของโรคงูสวัสด มีการอุดตันของเส้นเลือดในสมอง มีความผิดปกติของต่อมไร้ท่อมีคันตาบวม ใบหน้าอัมพาตที่อัมหน้าที่ใบหน้าคือปากเบี้ยวอะไรพวกนั้นนะครับ เกิดเริมที่อวัยวะเพศ มีการอัมพาตของเส้นประสาทอัมพาต คือการ มีการอุดตันของเส้นเลือดสมองแล้วทำให้เกิดอัมพาตนะครับ มีหลอด หลอด หลอดลมอักเสบนะนะ มีริดสีดวงทวาร มีปากมดลูกอักเสบ มีกระเพาะปัสสาวะอักเสบ มีไขเป็นไขสมองโรคไขสมองอักเสบ นะครับ มีอาการแขนขาอ่อนแรง มีมีหูน้ำหนวกแบบไม่มีการติดเชื้อ มีไทรอยด์อักเสบมีตับอักเสบเห็นไหม อ่านจะเหนื่อยเลยอักเสบหมดสิบนาทีเลย อันเนี้ย เป็นอาการที่ระหว่างทดลองยาฉีดเข้าไป นะครับในคนคนที่ทดลอง สี่หมื่นหกพัน คน แล้วอาการทั้งหมดรายงานจาก สี่หมื่นสองพัน คน พวกอักเสบอักเสบที่เล่าเมื่อกี้เนี่ย ในจำนวนนี้ครับที่เป็นอยู่เนี่ยปรากฏว่า มีเสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อย คน นะมีเสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อย คนก็แปลว่าอะไร ไออาการอักเสบอักเสบแล้วว่ามันมันไม่มีอะไรมันมันตายเยอะเหมือนกันนะ สี่พัน ตาย พันสองร้อย ก็ สว่าตัดร้อยออกสี่ สี่ร้อยตายสิบสองคนนะ สามสี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ เอาละทีนี้เราก็ดูว่า แล้วก็พวกที่ฉีดวัคซีนแล้วว่าไง ก็ฉีดไปก็คืออย่างนี้ครับ พวกที่ฉีดวัคซีนเนี่ยแล้วเสียชีวิตแบบที่ว่าเนี่ย ถ้าเทียบจริงๆมันน้อยน้อยมากน้อยกว่า ไม่ได้ฉีดแล้วเป็นโควิดอย่างรุนแรงแล้วตายนะ สมัยที่มันเป็นแกมมาตายเยอะนะครับ ตายแบบ อเมริกาตอนนี้ทะลุล้าน ก็ให้รู้ว่าเออเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม ผมก็เลยตามไปดูว่าเอ๊ะทำไม ทำไมยอดผู้เสียชีวิตของเราน้อยกว่าของอเมริกาเยอะ เป็นอย่างนี้ครับอเมริกาเขามี เวลาเราป่วยเนี่ยเวลาจะเข้าถึงโรงพยาบาลเนี่ย มันเข้าถึงยากครับ ของเขาอ่ะ ยิ่งถ้าไม่มีไม่มีตังค์นะไม่มีประกันชีวิต กับบริษัทประกันภัยนี่โอกาสเข้าโรงพยาบาลแทบไม่มี คือท่านต้องไปหาหมอ ของชุมชนก่อน หมอชุมชนเขาบอกโอ้อันนี้สงสัยรักษาไม่ได้ก็เพื่อจะส่ง ส่งมาตามลำดับกว่าจะถึงเข้าโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยบางทีเกือบสิบวัน แล้วเจ้าโควิดสมัยนั้นสิบวันได้ตายข้างทางแล้วครับ เราจึงเห็นช่วงหนึ่งที่โควิดระบาดมากๆในอเมริกาเราจะเห็น มีผู้เสียชีวิตอยู่ตามฟุตบาทเนี่ย พวกนี้รอรอที่จะไปโรงพยาบาลแล้ว ก็กระบวนการมันเข้าแถวอยู่มันยังไปไม่ถึง ใช่ไหมแล้วก็อย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วพอถึงแล้วก็ยังมีเรื่องนี้ อันนี้เพื่อนลูกเลย เพื่อนลูก ไม่ใช่ครับพูดผิด ลูกของเพื่อนต้องว่าลูกของเพื่อนที่อยู่อเมริกา นะ ก็รุ่นรุ่นผมนี่ก็อายุเจ็ดสิบหกแล้วนะ ลูกอายุสักเกือบจะใกล้ๆห้าสิบกว่า จะติดโควิด ติดโควิด แล้วก็จะเข้าไปรักษา พอไปถึง หมอเขาก็บอกว่า โควิดมันเป็นไวเป็นไวรัสอย่างที่คุณรู้ ตอนนี้ยังไม่มียาฆ่าไวรัสตัวนี้ แล้วถ้ามาอยู่ในโรงพยาบาลก็กลัวว่าจะติดซ้ำเข้าไปอีก อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ตอนนั้นในอเมริกาโควิดเป็นเยอะ เรากลับบ้านเนาะกลับบ้านแล้วมีอาการอะไรก็โทรมา สมัยนั้น หมอหมอเขาก็ดูอย่างนี้ครับ เขามีไข้เขาก็ให้กินพาราเซตามอล ห้าร้อยมิลลิกรัมทุกสี่ชั่วโมง ก็นับคือวันหนึ่งอย่าให้เกินแปดเม็ด แล้วยังแนะนำอยู่นะให้กินก่อนมีไข้หรือก่อนป่วย ก็แปลว่ากินตลอดอ่ะนะ ถ้าเราตั้งเป้าจะกินแปดเม็ด วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม แปดสาม สาม แปดสามยี่สิบสี่ก็กินทุกสามชั่วโมง แต่ทีนี้เพื่อความ ความปลอดภัยส่วนมากเลยเภสัชก็บอกให้ทุกสี่ชั่วโมง ก็ ลูกของเพื่อนเขาก็กิน มีไข้มาทีนี้มันพอมีหนาวสั่น มีข้าวหนาวสั่นเขาบอกว่าให้โทรมาบอกด้วยมีหนาวสั่น ตรงนี้ครับเขาจึง รับเข้าโรงพยาบาล พอรับเข้าโรงพยาบาลก็เอาละเขาบอกว่ามันอาจจะติดเชื้ออักเสบอะไรต่ออะไรเขาก็ให้ยาปฏิชีวนะ แต่ตอนนั้นความเจริญมันยังไม่ถึงขีดเนี่ยกลายเป็นว่าที่เป็นหนาวสั่นเนี่ย เพราะไวรัสมันเข้าไปโจมตีปอด ทำให้ปอดอักเสบ ทีเนี้ยที่แน่นอกหายใจไม่สะดวกต้องเจาะคอใส่เครื่องช่วยหายใจล่ะ นะ ก็ไม่ทัน ลูกสาวเพื่อนก็เสียชีวิต เสียชีวิตลง นะก็ แต่ว่าตายในประเทศที่เจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งเลย แต่แล้วในในเรื่องนี้ มันไม่มีอะไรโศกเศร้าเท่ากับ คือเขาจะมาประเทศไทย ตอนนั้นนะนะ แล้วเขาตรวจพบว่าเป็นโควิดเขาเลยมาไม่ได้เขาก็อยู่ อยู่ในอเมริกาเพื่อนเขา ตอนที่จะขึ้นเครื่องตรวจไม่พบโควิด มาลงที่ประเทศไทยแล้ว ลงจากเครื่องแล้วคืออเมริกาต้องนอนใน นอนสัก สองวันน่ะนะ ในอเมริกา ลงจากเครื่องก็ตรวจพบโควิดในสุวรรณภูมิ คือตอนมาไม่เจอตอนมามามาตรวจที่สุวรรณภูมิมันเจอ พอเจอเราก็เขาเอาเข้า พัก ไอ้ hospital อะไรก็นั่นนะ แล้วบอกว่า รุ่งขึ้นมีไข้หนาวสั่น ก็ต้องย้ายจาก hospital เข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลก็ตอนนั้นก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วแหละ ก็คือหนักหนาสาหัสเท่ากับเพื่อนที่ลูกเพื่อนที่เสียชีวิตที่อเมริกา แต่ของเราก็บอกว่าอยู่ภายใต้มือหมอนะ มือหมอแล้วก็ ที่หมออเมริกาบอกไม่มียารักษานะ ของเราใช้พาวิพิลาเวีย นะครับ ก็ปรากฏว่า อยู่เดือนนึงเหมือนกันนะกว่าจะออกมาได้แล้วก็รอดอยู่รอดปลอดภัย เพื่อนเห็นลูกสาวเพื่อนคนเนี้ย น้ำตายังหยดอยู่ไม่นั่นเลยก็บอก ความจริงแต่ตอนนั้นตรวจไม่เจอ มาประเทศไทยทั้งคู่ก็ได้การรับรับรักษาแล้วก็คงจะอยู่รอดปลอดภัย ใช่ไหม ก็ พอตัวดีฝรั่งบอกไม่มียารักษา แล้วพอไปอ่านจริงๆเอาแล้วทำไมเจ้าทำอ่ะ ทำติดโควิดสามหน รักษาเต็มเพียบเลยยายารักษาเยอะไปหมด แล้วทำพอออกมาแบบไม่ต้องฉีดวัคซีน ก็ไม่เห็นเป็นไร เขาก็มาล้อเลียนว่าก็เองแกเป็นประธานาธิบดี ถ้าไม่เป็นเนี่ยแกเห็นไหมยอดผู้คนเสียชีวิตในอเมริกามีเท่าไหร่ ในตอนลูกสาวเพื่อนตายเนี่ย ตอนนั้นยอดตายรวมประมาณห้าแสนละอเมริกา มาวันนี้ โควิดอเมริกาตายเกินล้านแล้ว ล้านสองหมื่นคน ตายเยอะมาก แล้วทำไม ก็คือเขายังคิดเหมือนเดิม ไวรัสไม่มียารักษารักษาตามอาการ แล้วเพื่อรักษาแต่พาราเซตามอลแล้วให้เขานอนอยู่ที่บ้าน เจ็บหนักแล้วค่อยเอามาโรงพยาบาล น้อยมีอีก ถ้าอยู่ในรถพยาบาลเกิดหัวใจหยุดเต้น ไม่ต้องทำการช็อตไฟช็อตหัวใจเพื่อปลุกมาใหม่นะ คือหยุดเต้นก็ปล่อยเลย เอากลับบ้านเลย อย่างนี้ครับอ่านดูเถอะ นี่ ก็ให้รู้ว่าเออ นี่คือเหตุที่เขาฟ้อง ว่าว่าไอ้เจ้าวัคซีนเนี่ยตกลงอาการข้างเคียงของวัคซีนเนี่ยมันมีอะไรมั่ง คือกำลังสงสัยว่า ไอ้ที่ตายกัน คึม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 อาจไม่ใช่เพราะว่าติดโควิดนะ อาจจะตายเพราะว่าเจ้าแพ้วัคซีนนี่แหละ เขาจึงเรียงเป็นแถวแถวหมดเลยไหม ตั้งแต่ลูปุสมาถึงถึงไหนถึงไหนเลย มาถึง anaphylactic shock ก็คือการ คือคือช็อกแบบรุนแรงแบบไม่หายใจหัวใจเลิกเต้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาถึงว่า แล้ว มาถึงตรงเนี้ย ในเรื่องวัคซีนตัวเนี้ย ผู้คนก็ตกใจใหญ่เลยพออ่านเรื่องนี้เพราะว่าเอออาจจะเป็น fake news แต่ก็ยังไม่มีใครมาแก้ข่าว เขาบอกว่าปกติวัคซีนก็แพ้ได้อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้ามันเอาเรื่องเราว่าภายใน แต่แบบช็อกเนี่ยภายในครึ่งชั่วโมงเราแล้ว นะ ตัวอย่างแผล แผลพุพองอะไรเงี้ยก็ว่ากันตามอาการก็สักสามเดือนห้าเดือนอาจจะหายมั้ง นะครับก็มีเรื่องอ่อนเพลียนอนไม่หลับอันเนี้ย ถ้าหากบอกไม่มีพังผงพังผืดแล้วก็ออกกำลังไปเรื่อยๆเดี๋ยวหายเองนะ อ่ะ วันนี้ป้องเปิดจบแค่นี้ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ